ดังนั้นวันนี้ซีรีส์คนเห่อบ้านจะกลับมาทวง Airtime ของช่อง Bryan Tan คืน บอกเลยว่าเนี่ยสวนหลักล้าน มันคือหยกพม่า Type A โอเคตัวเซรั่มตัวเนี้ยคือพี่อยากให้คนอะเห็นว่าตัวเนี้ยมันบิดง่าย คือแบบบิดใช้ง่าย แล้วก็แบบว่ากลิ่นมันหอม แล้วที่สำคัญคือจุดขายของตัวนี้มันคือมันสามารถที่จะทำให้ผมเงา ทันที แล้วคือไอตัวกระจายแสงของตัวเนี้ยมันเขาเรียกว่ามันทำให้ผมเนี่ยดูเงาขึ้น โดยที่เราแบบไม่ต้องใช้ไดร์ก็ได้อะไรเงี้ย ตอนนี้กำลัง brief นะครับผมตัวจุดขายของตัวนี้อยู่ว่าให้รู้ว่าตัวเซรั่มของ Vox เนี่ยคือประสิทธิภาพเป็นอะไร แล้วก็วันนี้หลายคนก็เรียกร้องมาว่า โฮ้ยบ้านของ Bryan Tan เนี่ยเสร็จแล้วหรือยัง ก็ต้องบอกว่าจริงๆข้างในตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่อยากจะนำเสนอก่อนเลยก็คือสวน เพราะว่าก่อนหน้านี้คือเราจ้างทีมจัดสวนมาใช่ไหมครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็มาประดิษฐ์ประดอยนะฮะ แล้วก็ มีการเติมแต่งทุกวันนะครับผม ดังนั้นวันนี้ซีรีส์คนเห่อบ้านจะกลับมาทวง Airtime ของช่อง Bryan Tan คืน แต่ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าก่อนที่จะมาเป็นสวนแบบนี้ ก็ไม่ได้ง่าย แล้วก็ ไม่ได้ยาก แล้วก็จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า จริงๆแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่างน้ำนะครับ เอาไว้อาบน้ำนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเอาอ่างน้ำเนี่ยมาทำอะไรก็เรามาปลูกต้นไม้นะฮะ
คุ้นๆอยู่นะคะอ่างนี้
ก็ใช้ใน Miss Fabulous Thailand
ฉันนี่ร้องกรี๊ดเลย อะไรก็ไม่รู้
ส่วนน้องคนนี้โอ้ทำไมน้องผมช็อตอ่ะ
ต้องใช้อะไร
ต้องใช้ Vox จะได้ผมปลิวอย่างเงี้ย แบบเนี้ยต้องเล็มปลาย แล้วตรงเนี้ยใช้ Vox ปุ๊บเนี่ยตรงนี้จะเงาขึ้นมาเลย เข้าใจไหมลูก รองพื้นก็ไม่ทา หน้าแบบเทามาก <laughs> ส่วนต้นพวกนี้นะครับ ตรงบริเวณพวกนี้เนี่ยจะเป็นต้นมงคลต่างๆนะครับ ผมก็จะมีพวก กวักมรกตเนาะมีต้นช้อนเงินช้อนทอง ต้นเศรษฐีพันล้านจริงๆต้นนั้นใหญ่มาก แต่ว่าตอนนี้กำลังบีบให้เขาแบบไม่โตมากเกินไปนะฮะเดี๋ยวจะแบบรวยเกินไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่ดูเป็นสวนมากที่สุดแล้วนะครับผมนะฮะก็จะมีบอลนะครับบอลสีคะบอลกระดาษเอ๊ะบอลอะไร ต้นนี้จริงๆสูงกว่านี้ครับนะฮะแต่ว่าเราเล็มให้น้องเขาแบบฟอร์มแบบว่าพอไม่สูง ท่วมแบบเกินบ้านไปนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับบริเวณนี้ก็จะมีการตกแต่งเพิ่มเติมเองนะครับผมบอกเลยว่าเนี่ยสวนหลักล้านบานหทัย แต่ก้อนพวกนี้มันคือหยกพม่า Type A ด้วยความที่เราทำธุรกิจจิวเวลรี่เนาะที่บ้านเนี่ยก็จะหนึ่งเรื่องฮวงจุ้ยด้วยว่าอาจจะต้องมีหยกไว้ที่บ้านตามมุมต่างๆนะครับผมแล้วก็
แต่ก็คือต้องก้อนขนาดนี้เลยเหรอคะ
ใช่ตัวพวกนี้เขาจะเป็นก้อนหยกที่ไม่ได้ผ่านะครับรอวันผ่านะครับถ้า Bryan Tan ไม่มีเงินวันไหนนะฮะก็จะผ่าหยกมาดูว่าเอ๊ะพอจะมีอะไรเอาไปขายได้บ้างหรือเปล่าไม่ต้องกลัวว่าจะหายเพราะถ้าหายไปก็น่าจะรู้ว่าใครเอาไปเพราะว่าที่บ้านก็กล้องวงจรปิดติดทั้งบ้านนะครับ
และหมาที่บ้านก็ดุมาก
หมาที่บ้านดุมากเพราะว่า เป็นคนชอบต้นชวนชมที่เป็นฟอร์มที่ไม่ perfect นะครับจะมีชวนชมที่แบบว่าตัวตรงๆ ฟอร์มใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวเนี้ยผมเป็นคนชอบอะไรที่ไม่ perfect ก็เลยได้น้องเขามานะครับผมแล้วก็เอามาตกแต่งเองนะเนี่ยคือช่วงนี้พี่ออมเขาว่างเนาะเขาก็มีความสุขในการไปช้อปปิ้งก็ซื้อต้นไม้ทุกวันคุณผู้ชมต้นไม้ต้นตัวฟอร์มใหญ่เริ่มพอเราตัดมาเสร็จปุ๊บใบเริ่มฟูครับนะฮะแล้วก็เริ่มที่จะเห็นกิ่งก้านขึ้นมานะครับชุ่มชื้นขึ้นมาก็ทำให้บ้านเนี่ยได้ mood and tone ที่แบบว่าดูร่มรื่นตรงโซนนี้ก็เก๋ไหม เขาไปเอาใครมาก็ไม่รู้เนี่ยนะฮะเอามาจัดตกแต่งต่างๆนะครับเนาะคนนี้น่าจะชื่อ โห ตื่นนอนมาได้ยังไงเนี่ย ตื่นนอนมาออกกล้องเลยเหรอ โดโรธีคนนี้ชื่อโดโรธีพี่ออมรู้ได้ไงอ่ะ ตั้งชื่อเหรอ โอ้คนนี้ชื่อโดโรธีนะครับ น้องเขาเคยไปประกวดที่ Asia Next Top Model นะครับครั้งหนึ่งเนาะโอเคตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นทางเดินนะครับมาจากลานจอดรถหน้าบ้านนะครับก็จะมีมุมมุมหนึ่งนะฮะส่วนตอนนี้ห้องกระจกแปดเหลี่ยมตรงนี้นะครับก็ทำเป็นห้องอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นห้องรับประทานอาหารนะครับโกศลดาดแล้วเราก็ลูกค้าให้มาแล้วเราก็เอามาแบบว่าเพาะพันธุ์นะเพราะอนาคตเนี่ยเราก็จะขาย
ขายเลยเหรอ
มีคนซื้อไหมล่ะซื้อก็ขายนะ
หัวกันค้าเหรอ
199 จะได้ขายออกเร็ว
ต้นละ199ถ้าซื้อสามต้น
ถ้าซื้อ3ต้นเอาไปเลยต้นละ19 บาทเท่านั้นตรงส่วนนี้นะครับก็จะเป็นทางเดินเนาะมาถึงลานจอดรถนะครับตอนนี้ก็จะเป็นระเบียบมากขึ้นนะครับผมเนาะก็ยัง ต้นฝ้ายคำต้นนี้ก็ยังอยู่นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวถ้าหน้าร้อนเนี่ยเขาจะกลายเป็นดอกสีเหลืองหมดเลยเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นต้นโมกหอมนะครับอันนี้เป็นต้นที่เขาเรียกว่าเป็นต้นมงคลนะครับผมนะมีทั่วไปต้นนี้นะฮะมีทั่วไปแต่ว่าเป็นต้นแรกๆของบ้านเลยต้นนี้เป็นต้นที่ปลูกเองกับมือ แล้วตอนปลูกอ่ะ
ถ้าใครตามมาตั้งแต่แรก
ถ้าใครตามมาตั้งแต่แรกจะรู้ว่าในนี้ มี เพชรอยู่ ใส่แหวนตอนทำสวนแล้วก็เซ็นเจ้าที่ไปนะครับก็คือเป็นเพชรนะฮะเชิดแต่สิ่งที่เจ้าที่ให้เรานั้นมันมากกว่าเพชรเม็ดนั้นจริงๆดังนั้นต้อง กราบ อนุโมทนาสำหรับเจ้าที่บ้านหลังนี้ด้วยนะครับเพราะว่าทำให้ไบรอันตันเนี่ย ฟูฟูจริงๆ และนี่เป็นส่วนที่เพิ่งทำใหม่ครับยังไม่เคยเปิดเผยให้กับใครได้รู้นะฮะนั่นก็คือสวนกล้วยไม้ของคุณนายอรไทยนั่นเอง ก็จะมีประตูอัลลอยนะครับเปิดปิดนะครับแล้วก็ฉลุเป็น ลายม้านะครับเพราะว่าเป็นคนเกิดปีมะเมีย <laughs> ตรงนี้นะครับเป็นสวนที่ไบรอันตันเนี่ยทำให้คุณแม่โดยเฉพาะนะครับเพราะว่าคุณแม่เนี่ยเป็นคนชอบกล้วยไม้นะครับไบรอันตันก็เลยรังสรรค์กล้วยไม้นะฮะเป็นดงมาให้คุณแม่เลยนะฮะก็จะมี ต้นไม้อื่นๆแซมไปด้วยนะครับนอกจากกล้วยไม้นะครับนะฮะเพื่อ เป็นการ save นะฮะเป็นการ save งบจริงๆกลางวันเนี่ยแดดเนี่ยเขาจะลงมาแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ soft หน่อยคือกล้วยไม้เขาไม่ได้เป็นต้นไม้ที่ชอบแดดแบบ
แสงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
hard hard ใช่เราก็เลยจะต้องทำพวกนี้ขึ้นมาโอ้ นะครับ ตัวนี้นะครับโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่อย่างที่บอกครับว่าทำเพื่อคุณพ่อโดยเฉพาะนะครับผมก็คือพ่อคุณพ่อเป็นคนสิงคโปร์นะฮะก็เลยต้องมีตัว เมอร์ไลออนนะครับผมให้คุณพ่อนะครับส่วน รูตรงเนี้ยนะฮะหลายคนว่าเอ๊ะทำไมมันแบบดูแบบว่าไม่เสร็จก็พยายามนะฮะ พยายามเป็นกำลังใจให้น้องๆเขาขึ้นนะฮะให้มันบังสักทีตรงเนี้ย นะฮะส่วนโซนนี้เนี่ยจะเปลี่ยน ทุกฤดูกาลนะฮะเพราะว่า ต้นไม้ตรงโซนนี้ ไม่ไหวกับน้ำของสระว่ายน้ำจริงๆนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกครับถึงแม้ว่าสระว่ายน้ำจะเป็นน้ำเกลือก็ตามนะครับเป็นระบบน้ำเกลือแต่ระบบน้ำเกลือเนี่ยมันก็ ค่อนข้างที่จะมีฤทธิ์ต่อต้นไม้เช่นกันนะฮะดังนั้น ไม่ใช่น้ำปกติดังนั้นเวลาเราว่ายเราจ้วงแล้วมันโดนเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนตลอดเลยนะครับเซตนี้เมื่อก่อนช่วงก่อนก็จะเป็นต้น ไม่รู้ว่าครับต้นอะไรนะฮะนี่คือการรีวิวแบบจากใจ แบบไม่มีความรู้นะฮะต่อนะครับตัวนี้เป็นต้นเฮลิคอเนียตัวนี้รู้เพราะว่าเป็นต้นที่ไม่ได้ซื้อนะครับแต่เป็นต้นที่ไปเอามาจากเพื่อนบ้านเป็นต้นไม้ที่จะต้องคอยให้คนสวนเนี่ยนะครับผมมาถอน ตัวนี้ออกไม่อย่างนั้นเขาจะ ลามมาเรื่อยๆนะฮะ นี่ก็เป็นหยกอีกก้อนหนึ่งนะครับผม ตรงนี้จะเป็นสวนสับปะรดสีนะครับที่แบรนด์ตันมาถ่าย MV นั่นแหละก็เป็นสวนตรงนี้แหละนะครับผม โหอากาศดี นี่ห้องนอนฮัลโหลมีใครอยู่ในนั้น พี่ออมกำลังนอนดู ฮัลโหล ทักทายครับ ส่วนตรงเนี้ยจริงๆอ่ะมันยังเป็นโซนได้อีก จริง ๆ มันยังเป็นทำอะไรได้อีกนะ น้ำตกไหม ใหญ่ไปเนาะ <laughs> ตัวนี้นะครับผมเป็นต้นไม้ที่ Bryan Tan เนี่ย ไปเจอที่ที่หนึ่งนะฮะว่าจะทำสตูดิโอก็เลยแอบขุดต้นไม้เขามา จะได้เป็นเหมือนแบบว่า อ๋อ ฉันเนี่ยจะซื้อที่จริง ๆ นะอะไรอย่างเงี้ยต้นนี้คือเป็นต้นที่หายากครับ ชื่อต้นว่ามิกกี้เมาส์ตัวดอกมิกกี้เมาส์น่าจะเป็นช่วงของการหล่นหายไปนะฮะช่วงก่อนยังมีอยู่ แต่ตอนนี้ก็ซื้อไปแล้วนะครับ จ่ายเงินเรียบร้อยนะฮะสำหรับที่ดินก็ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ได้ใช้ประโยชน์กับที่ดิน แต่เราได้ต้นมิกกี้เมาส์มา happy และที่สำคัญเลยนะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยที่บ้านอ่ะสวยมากๆนะฮะ อ้าวยังไม่เคยมีคนเห็นอ่ะ แต่บอกว่าสวยมากๆจริงๆนะฮะบรรยากาศดีมากเลย เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยเราจะมีการประดับไฟนะครับในสวนนะครับ ตามมุมต่างๆ จะเห็นได้ว่ามีการแบบแอบซ่อนโคมไฟไว้ต่างๆนะฮะแต่ว่าไฟพวกนี้เนี่ยจะเป็นไฟที่ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าโดยตรงนะครับ เราใช้ระบบที่เป็นโคมไฟโซลาร์เซลล์ทั้งหมดในการแต่งสวนนะครับ ดังนั้นอันนี้เป็นเคล็ดลับอีกเคล็ดลับหนึ่งที่ อยากจะแชร์ให้กับทุกท่านได้รู้นะครับว่ามัน work จริง ๆ การที่ใช้โคมไฟแต่งสวนแบบโซลาร์เซลล์เพราะว่ามันใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับผมเราก็ยิ่งอยู่ ทุกอย่างก็คือยิ่งแพงขึ้นนะครับ อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับ เพราะว่า Bryan Tan เป็นคนประหยัด ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่จะใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะซื้อ ก็คือ คิดแล้วเหรอนะฮะวันนี้ยังไงก็ลาไปก่อนแล้วนะครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ บ๊ายบาย